แรกก็เหมือนว่าจะแบบ ไม่มีเรื่องให้พูด แต่ตอนนี้มีละ มีละ รู้แล้วว่าจะพูดเรื่องอะไร เรื่องคือ ทำไมหนูถึงแบบ ชอบด่าคน ชอบด่าคนนั้นด่าคนนี้ เชื่อเปล่าว่า คำทุกคำที่หนูด่าใครอะ มันสมควรแล้วเว้ย คือคนอื่นอะไม่ได้แบบเจออย่างที่หนูเจอ อันนี้เรื่องจริง คือคนอื่นไม่ได้เจอแบบที่หนูเจอ แต่เพียงแต่ว่าหนูออกมาด่าเนี่ย หนูด่าในที่สาธารณะ เออ แต่ที่อีกฝ่ายตรงข้ามมาทำหนูเนี่ย คนอื่นไม่เห็น อืม มันก็เลยกลายเป็นว่าหนูอะติดนิสัยชอบด่า จริงๆไม่เคยด่าใครสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่เคยด่าใครมั่วซั่ว แต่จะด่าก็ต่อเมื่อโดนกระทำก่อนเท่านั้น แล้วซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจนะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครเลย ไม่เคยทักหาใครก่อน ไม่ชอบที่จะแบบเม้นใครก่อน ไม่ชอบยุ่งอะไรใครเลย ชีวิตคือวุ่นวายแค่ปวดประสาทแค่ชีวิตตัวเอง แต่งงว่าคนแบบหลายๆคนเยอะแยะมากมายพยายามที่จะส่งข้อความมาหา พยายามที่จะโทรมาหา พยายามที่จะฝากข้อความคนนู้นคนนี้มาหา เพื่อ แล้วพอเราด่ากลับอ่ะ ก็กลายว่าเราเป็นคนไม่ดี ซึ่งหนูก็บอกแล้ว เฮ้ย กูไม่ได้เป็นคนที่พยายามที่จะไปทักหาใคร ติดต่อหาใครเพื่อที่จะด่ามึงนะ มึงพยายามที่จะเข้ามายุ่งกับกูเอง เป็นอะไรอ่ะ พอด่ากลับรับไม่ได้ งง งงไปเลย พอโดนด่างงไปเลย เออ แดกไปเลย อ้าว แล้วทักมาทำไมอะ แล้วโทรมาทำไม แล้วมาวุ่นวายทำไม แล้วมายุ่งกับกูทำไม ซึ่งแบบ คนเราเลยนะ เวลามึงจะทำอะไร มึงไม่ใช้ความคิดเลยเหรอ ไม่ใช้สติ หรือไม่ใช้สมองหน่อยเหรอ แบบ เฮ้ย กูทักหาเขาทำไมวะ กูรู้จักเขาเหรอ เออ เนี่ย คิดก่อน เฮ้ย กูทักไปจีบเขาเนี่ย เขาจะมีแฟนแล้วไหม เขาจะมีผัวแล้วไหม เขาจะด่ากูไหมว่าเขาจะนั่นนี่ อ่ะ คิดยัง คิดยัง ก็ไม่คิดกัน ก็เนี่ย คือลองใช้สติสักนิด ใช้สมองสักนิด จะทำอะไรคิดสักนิดนึงว่า สมควรไหม กับสิ่งที่จะทำ แล้วได้คิดไหมว่า เฮ้ย ถ้าทักมาแล้ว มายุ่งกับกูแล้ว มายุ่งกับเราแล้วเนี่ย ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไง คิดก่อน ถ้าคิดก่อนสักนิดนะ จะไม่มีใครด่า ไม่มีใครว่าเราได้ อันนี้ถูก ถูกปะ แต่อันนี้แม่งคือแบบ ทำอะไรกันทุกสิ่งทุกอย่างโดยไร้สมอง โดยไร้ถึง ไร้ซึ่งความคิดว่า อืม ผลที่ตอบรับมามันจะเป็นยังไง สักแต่ว่าเฮ้ยอยากจะจีบ เฮ้ยกูชอบกูก็จะโทรหา กูไม่สนใจหรอก เออ กูชอบกูก็ทักหา กูก็โทรหาเลย กูคิดถึง กูรักเขา กูอยากคุยกับเขา แต่กูไม่ได้อยากคุยกับใครเว้ย กูไม่ได้รู้จักใครเลย ทุกคนแบบเข้าใจว่าคนอื่นน่ะเห็นเราในโซเชียลแล้วเขารู้จักเรา เขาเห็นเรา แต่ทุกคนที่ทักมาหาเรา โทรมาหาเรา มายุ่งกับเรา เราแม่งไม่เคยเห็นใคร ไม่รู้จักใคร กูจะรักกับเขาได้ยังไง กูจะไปตอบรับรักเขายังไง บ้าหรือเปล่า คนเรามันแค่เจอหน้าในโซเชียลมันรักกันได้แล้วเหรอ เออ ตลกอะ ทำไมกูไม่เห็นมีความคิดทำอะไรแบบ แบบนี้บ้างวะ ซึ่งกลายเป็นคนไม่ดีโดย โดย โดยสิ้นเชิง โดยปริยาย ซึ่งถ้าคนที่แบบรู้จักนิสัยหนูจริงๆจะรู้เลยว่าหนูอะ ตัวจริงหนูกับในโซเชียลคือคนละโลกกันเลย คนละเวอร์ชั่น คนละสิ่งที่เป็นเลย ใครที่ไม่เคยอยู่ใกล้หนู ใครที่ไม่เคยรู้จักหนู ใครที่ไม่เคยสนิทกับหนูอะ จะไม่มีวันรู้เลยว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนยังไง แต่ซึ่งหนูบอกได้เลยว่าในโซเชียลที่หนูแสดงออกไปอะ ไม่ใช่ตัวตนหนูเลย ไม่ใช่สิ่งที่หนูเป็นเลย คนละเรื่องคนละราวฟ้ากับเหวเลย
You see? Cheating! That's cheat!
ความจริงกับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่แสดงอะ มัน มัน มันคนละเรื่องกันอยู่แล้ว คือ ก็ ก็คือ ก็ ก็ เราก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องมานั่งอธิบายด้วยว่า เฮ้ย บอกให้คนนั้นคนนี้เข้าใจว่า เฮ้ย พี่หนูเป็นอย่างนั้นนะ หนูเป็นอย่างงี้นะ จริงๆหนูไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหตุผลต้องมานั่งอธิบายให้ใครฟังเว้ย เออ ก็เลยปล่อยผ่านแม่งเลย ก็เลยไม่สนใจ คือใครจะคิดว่าเราเป็นคนปากหมาปากจัดปากไม่ดีอะไรก็แล้ว แต่ซึ่งในชีวิตอะเขาไม่ได้มาเห็นว่าวันวันหนึ่งเราพูดจาขะขายังไง เออ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ช่างหัวแม่งมัน เพราะว่าคนพวกนี้แม่งไม่มีประโยชน์ มีแต่พาปวดประสาทแตกเฉยๆเนี่ย ทักมาให้กูเครียดเปล่าๆ กูจะคิดคำด่าแต่ละคำได้กูก็แย่เหมือนกันนะสมองกูเนี่ย บางทีด่าคำไหนไปได้บ้างแล้วก็ลืม ไม่อยากด่าซ้ำ ชีวิตแต่ละวันแม่ง
Oh my god.
แค่คิดเรื่องตัวเอง แค่คิดชีวิต คิดเรื่องงาน คิดเรื่องลูกก็ปวดประสาทจะแย่แล้ว ต้องมานั่งปวดประสาทกับคนภายนอกอีก อื้อหือ กูอยากจะบ้าตาย เอ้ย
My god.
เออ มีอีกเรื่องอยากจะฝาก ใครสนใจที่อยากจะเป็น ครีเอเตอร์ อยากจะทำ ครีเอเตอร์ ก็คือทักได้ แนะนำได้ แต่มีค่าใช้จ่าย ไม่บอกใครฟรีๆ จะช่วยทำแบบว่าให้มีผู้ติดตามขึ้นเยอะ คนรู้จักเยอะ แล้วก็บอกแนวทางทุกอย่างทุกช่องทางในการทำรวมถึงปัญหาที่ต้องแก้ไขเมื่อโดนบล็อกโดนแบนต้องทำยังไง คือบอกทุกสิ่งทุกอย่าง คุ้มกับราคาในค่าใช้จ่าย แล้วแต่นะว่าใครจะชอบก็ชอบ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ ใครไม่สนใจก็อย่าสาระแน อีทักมาจีบทักมาปัญญาอ่อนนะเลิก เพราะว่าถ้าทักมาไร้สาระกูก็ด่าเหมือนเดิม แต่ถ้าทักมาคุยเรื่องงานอะหนูจะพูดดีแน่นอน พูดจาค้าขาทุกคำ เป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวาน นิ่มนวล พูดเพราะค่ะ แต่เผอิญว่าทักมาจีบไง ไม่ชอบให้ใครทักมาจีบก็เลยด่า แค่นั้นเอง แต่ถ้าทักมาคุยเรื่องงาน เออ คุยเรื่องเงินเรื่องทอง คุยเรื่องที่มีผลประโยชน์ เออ ก็ได้ ก็ได้ค่ะ พูดจาค้าขาได้เสมอ แต่ถ้าทักจีบเมื่อไหร่กูด่าทันที แค่นั้น แค่นั้นเลย นี่ยืนอยู่บนหลังคารถเนี่ย หาแสง